Bloomberg นะครับได้มีการรายงานบอกว่าวิกฤตพันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์สำหรับอสังหาริมทรัพย์ของจีนตอนนี้ถึงขั้นรุนแรงขนาดที่นักวิเคราะห์ที่เขามีประสบการณ์สูงอยู่ในตลาดตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการออกพันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์ใน sector อสังหาริมทรัพย์ของจีนซึ่งเริ่มต้นใน สิบเจ็ด ปีที่แล้วคือปี สองพันห้า ตอนนี้คนที่มีความคร่ำหวอดในวงการถึงก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าการวิเคราะห์นะครับณเวลานี้การวิเคราะห์ใดๆก็ตามที่จะใช้สำหรับบอนด์อสังหาริมทรัพย์จีนเป็นสิ่งที่แทบจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้อีกต่อไปแล้ว unanalyzable ลองคิดดูแล้วกันนะแสดงว่ามันลำบากสาหัสมากทางด้านของจื้อเว่ยเฟิงซึ่งเป็นนักวิเคราะห์นะครับอาวุโสของ Loomis Sayles Investment Asia พี ที อี เคยทำงานนะครับเกี่ยวกับวิจัยสินเชื่อที่ Barclays Capital ในปี สองพันห้า ซึ่งณเวลานะครับปี สองพันห้า เนี่ยมีการออกพันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์ด้านอสังหาริมทรัพย์จีนเป็นครั้งแรกเลยบอกแนวทางที่แนวทางการลงทุนที่วิเคราะห์ เป็นเรื่องที่ไม่ผิดนะครับที่จะคาดการณ์นำหน้าตลาดไปในทางลบได้แต่สำหรับสถานการณ์บอนด์อสังหาจีนในเวลานี้ไม่อยู่ในภาวะที่จะสามารถวิเคราะห์อะไรได้อีกต่อไปแล้ว unanalyzable รายงานบอกว่าบอนด์อสังหานอกจีนน่ะร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดเลยสะท้อนความสาหัสของตลาดอย่างมากๆเลย ปริมาณการผิดนัดชำระหนี้อยู่ในระดับที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เริ่มส่งสัญญาณเลวร้ายเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบ ที่รัฐบาลหันไปดำเนินนโยบายคุมเข้มตลาดหลังจากที่มีนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขยายโครงการอสังหามากจนเกิน demand ในตลาดคือพูดง่าย developer พัฒนาแล้วก็อัดอสังหาเข้าไปนะครับเพิ่ม supply แต่ demand มันไม่ได้ขยับตามนั้นบวกกับการที่บรรดาคนที่ซื้อบ้านหันไปซื้อบ้านเพื่อเก็งกำไรมากขึ้นสถานการณ์เลวร้ายลงครับเมื่อจีนเจอกับการล็อกดาวน์เพราะ zero COVID ที่สุดแล้วสถานการณ์ที่มันแย่อยู่แล้วก็ผลักให้มันตกเหวลงไปเลยทั้งนี้ครับมูลค่าตลาดพันธบัตรดอลลาร์ของอสังหาจีนระดับการลงทุนเนี่ยลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวนะครับคือเดือนที่ผ่านมาเทียบกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับดัชนีพันธบัตร Bloomberg นะครับ ยู เอส Dollar China ไอ จี ในวงกว้างขณะที่พันธบัตรของคนสร้างที่มีคุณภาพดีนะครับเหล่านี้ ดีกว่าที่ซื้อขายกันประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าพาเฉลี่ยเทียบกับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับในเดือนที่แล้วประมาณพาที่สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณเฟิงอธิบายแบบนี้ครับ การวิเคราะห์พื้นฐานของภาคธุรกิจการดำเนินการของบริษัทและตัวเลขทางการเงินได้เปิดช่องทางให้ตลาดมีหนทางวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการลงทุนยิ่งเมื่อบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยนะครับมีแนวโน้มผิดนัดชำระหนี้ต่อเนื่องสถานการณ์ต่างๆเลวร้ายกว่าการที่บอนด์เหล่านั้นถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของ junk bond ซะอีก ราคาเฉลี่ยของอสังหาที่ให้ผลตอบแทนสูงในจีนครับซึ่งส่วนใหญ่เลยก็ออกโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยร่วงแต่ระดับต่ำสุดเลยเป็นประวัติการณ์ที่ ห้าสิบจุดสอง เซนต์ในสัปดาห์นี้ คุณเฟิงบอกว่าราคานี้ไม่สมเหตุสมผลสำหรับตลาดที่เป็นปกตินะครับแต่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับตลาดที่ในครั้งนี้เขาเรียกว่าอยู่ใน black box คือตลาดที่ดูแล้วมืดมนทการอยู่เหนือการวิเคราะห์ใดๆตลาดไม่เพียงกลับไปสู่ความเสี่ยงด้านนโยบายนักลงทุนสูญเสียความมั่นใจทั้งหมดที่เคยมีต่อบริษัทและตลาดอสังหาจีนโดยรวมด้วยว่าง่ายสุดสาหัสนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ